ช่วยส่งพลังให้เราด้วย สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว วันนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกม Yggdra Re:Birth นะคะเพื่อนๆ สโตร์ไทยเนี่ยก็จะใช้ชื่อว่า Yggdra Chronicle นะคะสำหรับเราเนี่ยเข้ามาเล่นในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแนะนำระบบอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งมากยิ่งขึ้น เล่นง่ายยิ่งขึ้น ลุยด่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลุยด่านเนื้อเรื่องหรือว่าจะไป พี วี พี เนี่ยก็จะเสริมความรุนแรงให้กับตัวละครของเรามากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆ แต่มีเงื่อนไขนิดนึงนะสำหรับอันนี้ก็คือตัวละครของเรานะคะเพื่อนๆ คือหมายความว่าทีมหลักของเราเนี่ยจะต้องมีเลเวลถึงเลเวลยี่สิบซะก่อนนะ ระบบนี้ก็จะเปิดขึ้นมานะคะ ระบบที่ว่าก็คือ นี่เลยนี่เลยเพื่อนๆ การ์ดเสริมพลังนะคะ การ์ดใบแรกที่เราจะได้รับมาเนี่ยก็คือเจ้าการ์ดใบนี้ นี่เลย เจ้าขนปุยนะคะเพื่อนๆนะตัวนี้ลักษณะเขาจะคล้ายๆหมาจิ้งจอกนะ
強くなりたいです。
หัวโตๆ ตัวแบบว่าขนปุกปุยและดูน่ารักตาแป๋วๆนะคะสำหรับเจ้าการ์ดใบนี้เนี่ย เมื่อเราเอามาติดตั้งให้กับตัวละครไหนแล้วนะคะ ก็จะเสริมค่าพลัง ไม่ว่าจะเป็นค่าพลังติดตัวนะคะเพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ skill พิเศษที่จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆ เอามาแนะนำเบื้องต้นเลยนะสำหรับใบที่แจกฟรีนี้ก่อนเพราะว่า เปิดระบบมาแจกฟรีก็เป็นใบระดับ เอส เอส อาร์ แล้วนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้สังเกตไหมว่าเขาจะมีไอตัวที่บอกสัญลักษณ์อยู่นะคะว่าเป็นตัวของแบบว่าประเภทไหนใช่ไหมเนี่ยจะเป็นใบไม้สีเขียวๆตรงนี้นะคะเพื่อนๆ แนะนำว่าเวลาที่เอาติดตั้งให้กับตัวละครเนี่ยควรจะติดตั้งให้อยู่ตรงกับธาตุของตัวละครที่เราจะเอาไปติดนั่นเองนะคะ เพราะว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยที่จะมีสัญลักษณ์พิเศษเนี้ยมันจะเป็นไปตามธาตุของเกมนี้เลยก็คือสีเขียวอย่างอันนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นธาตุธรรมชาติใช่ไหมมีสีฟ้าเป็นธาตุเวทแล้วก็สีแดงเนี่ยเป็นตัวเทคโนโลยีนะคะเพื่อนๆการ์ดแต่ละใบเนี่ยนะจะเสริมพลังนะคะนี่สังเกตจากตรงนี้ นี่จะบวกพลังพิเศษเพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลือดนะคะเพื่อนๆในส่วนของ เอช พี ค่าพลังโจมตีนะ Attack หรือว่าจะเป็นค่าพลังป้องกันทางกายภาพ หรือค่าพลังป้องกันทางเวทนะคะเพื่อนๆนะก็จะเสริมค่าพลังอีกหลายๆส่วนเลยนะ เกมนี้ก็จะมีเสริมค่าพลังหลายอย่าง แต่ว่าสำหรับการ์ดใบนี้เนี่ยจะบวกเสริมพลังสามแบบนะคะเพื่อนๆ การ์ดใบนี้เนี่ยจะช่วยเสริมค่าพลังโจมตีให้กับตัวละครที่เราติดตั้งนะ เป็นแบบว่าคุณสมบัติพื้นฐานเลย และใบนี้นะคะ เมื่อเราติดไปแล้วเนี่ย เจ้าปุกปุยเนี่ยเอามาติดให้มารุรุเนี่ย ตัวมารุรุนะคะ ก็จะมีค่าอีเทอร์ที่เพิ่มขึ้นระดับหนึ่ง ก็คือ หนึ่ง ขีดนั่นเอง จริงๆแล้วเราต้องเก็บอีเทอร์ ห้า ขีดใช่ป่ะ ถึง ถึงจะออก ulti ได้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยก็จะบวกไปเลยตั้งแต่เริ่ม turn นะคะ หนึ่งเลยนะ เวลาที่เราเอาติดแล้วเนี่ย ก็จะสามารถ ถ้าเริ่มต้นเนี่ยมารุรุเขาจะมี สองขีด หรือว่าบางด่านก็ไม่มีใช่ไหมเพื่อนๆ ถ้าเรากด skill เนี่ยกว่าจะออก barrier ได้เนี่ย ถ้าก่อนเลเวลยี่สิบนะ มารุรุกว่าจะออก skill ได้เนี่ยก็ประมาณ turn สองหรือ turn สามนะคะ แต่ว่าถ้าเราใส่หมาจิ้งจอกน้อยเนี่ยให้กับมารุรุแล้วเนี่ย มารุรุสามารถกาง barrier ได้ตั้งแต่ใน turn แรกเลยนะคะ นี่นี่นี่เจ๋งตรงนี้นี่แหละ อ่า แล้วก็จะมี skill พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ skill นี้ แบบว่าชอบมากๆเลย skill นี้นะคะ เมื่อเราเอาการ์ดใบนี้ติดตั้งให้กับตัวละครที่มีธาตุธรรมชาติแล้วนะคะ นี่สังเกตจากตรงนี้ อืม ตัวมารุรุเนี่ยเขาจะสามารถ heal ได้ด้วย เวลาที่ใช้ท่า ulti ใหญ่เพื่อนๆ มันจะมีเงื่อนไขอยู่นี่นะคะสำหรับการเปิดใช้ skill สำหรับการ์ดนี้เนี่ยสามารถ heal ได้ต่อเมื่อเราเอาใส่ให้กับตัวละครที่มีธาตุธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นมารุรุนะ เอาไปใส่ให้ตัวไหนที่เป็นธาตุธรรมชาตินะ เวลาออก ulti เขาก็จะ heal ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเราเอาใส่ให้ตัวละครธาตุอื่นๆเนี่ย ก็จะไม่สามารถเห็นผลของ skill นี้ได้นะคะสำหรับการ์ดสัตว์เลี้ยงที่จะเอามาติดตัวเนี่ย เราสามารถ up level ให้เขาได้ด้วยนะคะ พวกค่าพลังหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย ความรุนแรงของ skill เนี่ยก็จะบวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาที่เราจะ up skill ให้กับเขาเนี่ย เราจะต้องหาการ์ด นี่การ์ดอะไรก็ได้ที่เรามีเนี่ย เอามา up นะคะเพื่อนๆ นี่เอามากดตึ๊กตึ๊กตึ๊กเนี่ย แต่ละใบเนี่ยก็จะมีระดับค่า อี เอ็กซ์ พี ที่จะช่วย up level ให้กับเรา นี่ คือ เอออ๋อ ตอนนี้ช่องเต็ม โอเค เดี๋ยวเราจะ up การ์ดใบนี้เลยแล้วกันนะคะ นี่มีการ์ดระดับ R เพียบเลยนะ level up ไปแล้ว ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นการ์ดที่เป็นหมาจิ้งจอกเหมือนกันนะ การ์ดอะไรก็ได้นะคะ ที่จะเอามา up level เออ เรามีค่อนข้างเยอะละ ก็กดไปเลย ไม่รู้จะถึง ยี่สิบ หรือเปล่านะ อุ้ย มีหลายใบอยู่ กด up level กันเลย โอเค up ไป เอ้ย สิบเอ็ด แล้วนะ สิบเอ็ด แล้ว สิบเอ็ด แล้ว จะถึงไหม ถึง ยี่สิบ ป่ะ อ๋อ ช่องเต็ม โอเค กดต่อ สิบสี่ แล้วจ้า ใบนี้เจ๋งเราอัพไปเลยก็ได้เพราะว่าเวลามารุรุออก skill เนี่ยมันออก ulti เนี่ยจะได้ heal แรงขึ้นด้วยนะคะ สิบแปดแล้ว สิบเก้าแล้วอีกนิดเดียวจะอัพให้ถึงเลเวลยี่สิบเลย คือขั้นแรกนะคะเพื่อนๆมันจะเต็มที่เลเวลยี่สิบเราก็จะอัพไปตอนนี้ก็ระดับเลเวลเต็มแล้วซึ่งพอระดับเลเวลแบบนี้เต็มแล้วเพื่อนๆเราจะต้องไปหาคริสตัลนะคะเพื่อนๆที่จะเอามาปลดล็อกขั้นของเขานั่นเองนะเราจะฟาร์มคริสตัลนี้ได้ตอนที่ระดับเลเวลนู่นเลยนะคะเพื่อนๆลุยด่าน สิบเอ็ดขีดห้า ไปแล้วนะคะถึงจะเอามาปลดล็อกขั้นได้นั่นเองโอ้ค่อนข้างจะยาวนานนิดนึงนะเพราะฉะนั้นก็อัพเต็มไปเลยก็ได้ถ้าได้การ์ด เอส เอส อาร์ มานะคะก็คือสุดยอดนะแล้วก็ตอนที่เราเลเวลยี่สิบแล้วเนี่ยมันจะปลดล็อกด่านพิเศษมาอีกอย่างหนึ่งนะคะ
昼食を済んだ
ที่เราสามารถหาของเอามาฟาร์มอัพเลเวลให้กับการ์ด
ならお菓子タイムよ。クッキーと紅茶を用意なさい。
เสริมพลังได้นะคะเพื่อนๆให้เราเข้ามาที่ด่านฟาร์มกันเลยนะคะเพื่อนๆนี่
今日は何しようか。ここは資源探索メニューよ。
ด่านฟาร์มนะนี่ไงมันจะมีด่านฟาร์มการ์ดนะคะเพื่อนๆ
エレスと経験値ポーションを集めたければ、この先に進むといいわ。
เราก็เข้ามาลุยกันได้ ก็จะโจมตีกับเจ้าสลามนี่แหละเวลาที่เราเคลียร์ด่านครั้งแรกนะคะเราจะได้การ์ดระดับ R เนี่ย สองใบนะแล้วก็จะมีนี่ด้วยนี่ก็จะเป็นการ์ดระดับ R นะคะซึ่งสุ่มแต่ละด่านเนี่ยก็จะออกไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆปะเอาล่ะมาลองลุยด่านหาการ์ดไปอัพเวลกันนะคะเพื่อนๆติดเอาไว้เผื่อว่าเอาไปอัพเวลการ์ดใบอื่นๆนะ ด่านนี้ค่าพลังไม่เยอะนะคะใช้แค่ สี่พันหกร้อย เองอะแต่ว่าตอนนี้ทีมเราอัพไปนู่นแล้วอะ เจ็ดพันสี่ร้อย เพราะว่าคราวที่แล้วนะคะได้ตัวละครใหม่มาแล้วก็จะใช้ทีมนี้แหละลงนะเพื่อนๆก็สบายๆนะคะ สังเกตไหมว่ามารุรุเนี่ยจะมีอีเทอร์เพิ่มมาอีกเม็ดหนึ่งจากปกติแล้วเนี่ยทุกๆคนเนี่ยนะคะจะเริ่มขึ้นมาก็คือมีอีเทอร์สองใช่ไหมแต่มารุรุจะมีอีเทอร์สามเพราะว่าได้ความสามารถพิเศษมาจากการ์ดที่สวมใส่นะคะเพื่อนๆ
行きます。
เนี่ยเราก็สามารถกาง barrier ของมารุรุได้ตั้งแต่ turn แรกเลย
守ってみせます。
สบายๆสวยๆเลยนะนี่แล้วก็ตัวใหม่ที่เราได้มานะคะอันนี้จะเป็นโจมตีหมู่แล้วก็จะทำให้ศัตรูติดพิษด้วยอุ้ยสบายๆโอเคปะแล้วก็ต่อด้วย
研究の糧にさせてください。
skill หมู่ของตัวใหม่ที่เราได้มาอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ อุ้ยตัวฝั่งนู้นน่ะมี buff นี่ด้วยอ่ะเพิ่มพลังโจมตีด้วยอ่ะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงสำหรับ turn นี้เดี๋ยวเราจะ จัดการต่อด้วยการ ยิงพิษ
無駄ですよ。
และยิงหมูและยิงหมูให้ฝั่งนู้นติดไฟไปอีกที น่าแล้วก็เดี๋ยว โจมตีหมูด้วยอันนี้เลยละกัน skill ของ อาพีซนะคะ เหลืออีกทีนึงอะทำอะไรกับเขาดี อ่ะโจมตีข่วนไปหนึ่งที turn หน้าพวกนายโดนกวาดเก็บเรียบแน่นอน ถึงคิวของสองตัวกวาดเราแล้วนะคะเพื่อนๆ ฮ่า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  ปึ๊บไปก่อนหนึ่งทีและกวาด เยี่ยมมากเลยสเตฟานี
皆さん、ついてきてください。
โอ้ ด้านนี้มีส่งเวฟนะเพื่อนๆ แหมเราพลาดไปนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า มารุรุของเราก็พร้อมแล้ว ที่จะกาง barrier อีกรอบนะ ปึ๊บ
守ってみせます。
ถ้าเกิดเรากวาดเขาไม่หมดเนี่ย ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ากาง barrier ได้อีกรอบ แล้วก็จะใช้อาพิสนะคะ กวาดไปอีกที ถ้า ulti ใหญ่กวาดมาอีกที
シルビア、私だって戦えますよ。
ปึ๊บ เรียบร้อย เกือบหมดนะ เกือบหมด barrier ของมารุรุก็ช่วยชีวิตเราไว้อีกเช่นเคยนะคะ และต่อไปก็ถึงคิวของเซฟานี่กวาดอีกเหมือนเคย ยังไม่ตายอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเราจะกวาดอีกทีหนึ่ง โอ้หมดแล้วนี่ <laughs> โอ้ย เรียบร้อย กวาดได้อย่างง่ายดายนี่เพื่อนๆ ทีมที่มีตัวกวาดเยอะๆก็ดีอย่างนี้แหละลุยด่านง่ายๆนะคะ
あら、もう戦闘終了ですか？
สบายๆก็จะได้รับการ์ดที่เอามาเสริมพลังให้กับการ์ดใบอื่นๆได้อีกแล้วนะ คือเอามา up level นั่นเองนะคะ ลุยด่านได้สำหรับด่านฟาร์มเนี่ย
この先は資源探索です。
จะสามารถเล่นได้วันละสามครั้งนะคะ
より良い冒険のために、ここで素材を集めて体勢を整えるのも
ก็ลุยด่านไปให้สูงที่สุดแล้วก็สามารถกด skip ได้เลยนะคะนี่สามารถกด
いいですね。
skip ได้ แล้วก็กดปึ๊บไปตรงนี้นะ แล้วก็ได้ของเลย แต่เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราค่อยมาลุยด่านต่ออีกด่านหนึ่งนะคะ สำหรับการ์ดเนี่ยเราจะหาได้จากการสุ่มกาชานะคะเพื่อนๆ
今日はどんな冒険を。
นี่เลย กาชาเนี่ยก็จะมี เป็นตู้ธรรมดาแบบนี้แล้วค่ะ แล้วก็จะมีในช่วงกิจกรรมบางช่วงที่จะเป็นตู้ rate up ด้วยนะคะ สำหรับ rate ของการ์ดเสริมพลังเนี่ยก็จะมี เอส เอส อาร์ เนี่ยอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ระดับ เอส อาร์ อยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ระดับ อาร์ ทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่ง โอ้โหย อยากจะลองกดสักทีหนึ่ง เพราะว่ายังมี เอ้ย หลายทีก็ได้นี่นะ เพราะว่าเราได้ตั๋วสุ่มการ์ดสัตว์เลี้ยงนะคะ จากกิจกรรมมา ยี่สิบห้า ใบเพื่อนๆ เราก็จะมาสุ่มกันสักสามรอบนะ เผื่อว่าจะได้การ์ด เอส เอส อาร์ ที่ช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเทคโนโลยีนะคะ เพื่อนๆ ถ้าสีแดง อืม นี่จะเสริมพลัง แล้วก็ ถ้าเวลาที่เราใช้การ์ดหนึ่งหรือการ์ดสองเนี่ย จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีขึ้นไปอีก แล้วพอเราใช้การ์ดใบใหญ่เนี่ย ก็จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นอีกระดับหนึ่ง ก็คือเป็นการ์ดที่เอาไว้เสริมพลังให้กับตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวโจมตีที่เป็นสีแดงโดยเฉพาะเลยนะคะ เพื่อนๆใบนี้ เฮ้ย ถ้าได้ก็โชคดีนะ จริงๆแล้วก็ยังมี เอส เอส อาร์ อีกหลายใบที่น่าสนใจนี่เพื่อนๆ <laughs> เอาล่ะ มาลองกันดูเลยดีกว่าว่าจะได้สักใบไหมนะคะ มา สุ่มสิบครั้งได้ เอส อาร์ หนึ่งตัวด้วยนะ การันตี โอเค ไป ลุย สามรอบ รอบที่หนึ่ง ช่วยส่งพลังให้เราด้วย อู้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  แวบ โอ้โห ใบแรกระดับ R เจ้าหมาหุ่นยนต์นะคะ ใบที่สองระดับ R เป็นพี่โกเลม ใบที่สามเป็นน้องกระต่ายหูมีปีก <laughs> ระดับ R ได้ซ้ำอีกใบหนึ่งและ เอส เอส อาร์ ได้เจ้าหุ่น ดี อาร์ เก้าหกสาม มา โอ้ ตรงนี้ตรงการ์ดนี่ เอส เอส อาร์ คือใบสีทอง แล้วเมื่อกี้เราสุ่มใบสีทองได้สองอันน่ะเอ้ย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  <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ไง ระดับนี่ เอส เอส อาร์ อีกใบหนึ่งนะคะ สีทองสำหรับการ์ดใบนี้เนี่ยจะเป็นตัวธาตุสีฟ้าใช่ป่ะ เป็นตัวเวท โอ้ยโอ้ยโชคดีสุดอ่ะ สุ่มทีเดียว เอส เอส อาร์ ออกสองใบเลย โอ้ยสุดยอดมากเลยนะคะ เอ้ย ตั๋วฟรีนี่มันเจ๋ง ขออีกรอบนึงแล้วกัน ตอนแรกจะสามรอบนะ เอาสองรอบแล้วกันนะคะเพื่อนๆ เผื่อจะได้ เอส เอส อาร์ อีกใบหนึ่งเอาไว้ใช้นะ โอเค มา ปึ๊บ สีทอง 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 ฮึบ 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 แวบ สีทองหนึ่งอัน เย้ เฮ้ย สุดยอด ใบนี้เป็น เอส อาร์ โอ้ เป็นธาตุธรรมชาติ เป็นงูเลยนะคะ เอ้ย น่าจะเจ๋งนะใบนี้ ดูเท่มากอะ แล้วก็ต่อไป โอ้ เป็นการ์ดกีวี และ เอส เอส อาร์ โอ้ ได้พี่สิงโตสามหัว สามหัวหรือสองหัว สามหัว อ่า ซ้ำมาอีกตัวหนึ่งนะคะ เอ้ย ก็โอเคนะ เฮ้ย เรามีการ์ดอีกห้าใบอะ เอ้ย เก็บไว้ก่อน <laughs> เอ้ย จะเก็บไว้ทำไม สุ่มไปเลยสิ <laughs> ถ้าเกิดเราใช้การ์ดห้าใบเนี่ย เราจะใช้เพชรหักไปอีกนิดนึงเพื่อนๆ คือเราจะสุ่มสิบใบทีเดียวรวดเลย โอเค มา นี่ใช้การ์ดห้าใบแล้วก็ใช้เพชรอีกห้าร้อยนะคะ เพราะว่าเวลาสุ่มตู้นี้เนี่ย ถ้าตามปกติอะ ตู้ ที่เป็นคนอะจะใช้พันห้าใช่ป่ะ ตู้นี้จะใช้พันเดียว เออ ก็มา อีกสักรอบ เผื่อจะโชคดีอีกรอบนะคะ มา ขอ เอส เอส อาร์ หลายๆใบ มาเลย มาเลย ทอง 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 รอบนี้มันดูใสๆ โอ้โห ใสแนวจริงๆด้วย แม่ ผิดหวังจริงๆสำหรับรอบสุดท้าย เอ้ย แต่ก็โชคดีนะ ได้ เอส เอส อาร์ มาตั้ง สาม ใบเลยนะคะ เพชรนี่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อตู้หน้ามี rate up ตัวไหนเจ๋งๆนะ เราค่อยมาสุ่มกันอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับ
バルキリー部って本当厄介。
อัปเดตของเกมนี้นะคะเพื่อนๆใน store ไทย
暇さえあれば私に尋ねてくるんだから。
ก็มีข่าวสารมาแล้วนะก็คือสำหรับ
暇なの？
Close Beta ใน store ไทยนะคะ Yggdra Chronicle นะคะ จะเปิดตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคมนะคะ ถึงวันที่ สิบ มีนาคมนะคะ ปีนี้นั่นเองนะ ก็รอเล่นกันได้เลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้าก็ไปลองลงดู <laughs> ของเรา ของเรายังไม่ได้ลงเลย ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยรอดูกันอีกทีสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปของเราช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel เราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย